สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา ดูแลสุขภาพนะคะ ด้วยการสกัด ต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ คราวนี้นะคะ ในการเพาะปลูก ก็เจอปัญหาที่จะมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะคะ อย่างหนึ่ง ก็คือเจอปัญหา เรื่อง ข้าวต้นข้าวสาลีมีปัญหาต้นอ่อน รากเน่าค่ะ เจอรากเน่า รากเน่าจากสาเหตุอะไร พอดีครั้งนี้นะคะ ลองทดสอบด้วยการใช้ขุยมะพร้าวและดินผสมลงไปดินขุยไผ่นะคะ ปรากฏว่าผลที่ได้คือรากเน่า รากของต้นอ่อน ข้าวสาลีเน่าไม่ ไม่สมบูรณ์นะคะ เหมือนคราวที่แล้วที่ใช้ขุยมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คราวนี้ก็เราก็มาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะคะ กับเพื่อนๆว่าปัญหาที่เจอ เพราะก็เพิ่งจะฝึกทำแล้วก็ฝึกทดสอบพร้อมไปกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ถ้า ชอบใจคลิปนี้นะคะ ว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ